ไปไปไป ขึ้นไปแล้ว แม่เอิ้นเอาแล้วแม่ไปแล้ว ไปเร็ว กินยากับยายเด้อ ไป เร็วเร็วเร็ว บ่ได้ไปนั่งฝูงยายยักเธอละฝนบ่ตกยามบ่โป่ง บ่มียากิน เอิ้นเอาแม่แม่ นั่น ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว ยายเอิ้นแล้วเร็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 ว วัด เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดไปเร็วเร็ว นั่นดมดม มีการเซ็งเนื้อหาด้วย <laughs> ไปลูกไป พูดพูดแหล่แล้วพูด นั่นนั่น ได้แล้วเร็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 ว ไปเร็วลูกเร็วเดี๋ยวไม่ทันเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวไม่ทันเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมันเราประทัน ทันบ่ทันบ่ ทันบ่ ทันบ่